เราควรเชื่อในสิ่งที่ถูกต้องถูกธรรม แม้ว่าจะยังไม่ได้ทำให้แจ้งด้วยตนเองหรือไม่ ในสังคมเรานั้นมีผู้คนจำนวนมากที่คิดว่าเราจะเป็นผู้ที่เชื่อเฉพาะสิ่งที่เรามองเห็นพิสูจน์ได้ หรือทำให้แจ้งด้วยปัญญาของตัวเราเองเท่านั้น ทว่าบางสิ่งบางอย่างในโลกนี้ซึ่งเป็นคำสอนที่ถูกต้องถูกธรรมตรงตามสภาพธรรมตามความเป็นจริง ถ้าเรายังไม่ได้ทำให้รู้ทำให้แจ้งในสิ่งนั้น เราควรที่จะปลงใจเชื่อในสิ่งนั้นหรือเปล่า มีพระสูตรที่น่าสนใจในเรื่องนี้ชื่อว่าปุพพโกฏกสูตร ว่าด้วยพระธรรมเทศนาที่ปุพพโกฏกะ ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ ณ ปุพพโกฏกะ เขตกรุงสาวัตถี ณ ที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งเรียกท่านพระสารีบุตรมาตรัสว่า สารีบุตร เธอเชื่อหรือไม่ว่า สัทธินทรีย์ที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้ว ย่อมหยั่งลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นที่ไปในเบื้องหน้า มีอมตะเป็นที่สุด ข้อความในที่นี้ พระพุทธเจ้าท่านตรัสในทำนองเดียวกันกับวิริยินทรีย์ สตินทรีย์ สมาธินทรีย์ และปัญญินทรีย์เหมือนกัน พระสารีบุตรได้ตรัสตอบว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้อนี้ชนเหล่าใดไม่รู้ ไม่เห็น ไม่เข้าใจ มิได้ทำให้แจ้ง มิได้สัมผัสด้วยปัญญา ชนเหล่านั้นพึงถึงความเชื่อต่อผู้อื่น ในข้อนั้นว่า สัทธินทรีย์จนถึงปัญญินทรีย์ที่บุคคลเจริญ ทำให้มากแล้ว ย่อมหยั่งลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นเบื้องหน้า มีอมตะเป็นที่สุด ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้อนี้ชนเหล่าใดรู้ เห็น เข้าใจ ทำให้แจ้ง สัมผัสด้วยปัญญาแล้ว ชนเหล่านั้นย่อมไม่มีความสงสัย ไม่มีความแคลงใจในข้อนั้นเลยว่า สัทธินทรีย์จนถึงปัญญินทรีย์ที่บุคคลเจริญ ทำให้มากแล้ว ย่อมหยั่งลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นเบื้องหน้า มีอมตะเป็นที่สุด ก็ข้อนั้น ข้าพระองค์รู้ เห็น เข้าใจ ทำให้แจ้ง สัมผัสด้วยปัญญาแล้ว ข้าพระองค์ไม่มีความสงสัย ไม่มีความแคลงใจในข้อนั้นว่า สัทธินทรีย์จนถึงปัญญินทรีย์ที่บุคคลเจริญ ทำให้มากแล้ว ย่อมหยั่งลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นเบื้องหน้า มีอมตะเป็นที่สุด พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสตอบยืนยันกับคำตอบของพระสารีบุตรว่า ดีละดีละสารีบุตร ข้อนี้ชนเหล่าใดไม่รู้ ไม่เห็น ไม่เข้าใจ มิได้ทำให้แจ้ง มิได้สัมผัสด้วยปัญญา ชนเหล่านั้นพึงดำเนินไปด้วยความเชื่อต่อผู้อื่น ในข้อนั้นว่า สัทธินทรีย์จนถึงปัญญินทรีย์ที่บุคคลเจริญ ทำให้มากแล้ว ย่อมหยั่งลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นเบื้องหน้า มีอมตะเป็นที่สุด ข้อนี้ชนเหล่าใดรู้ เห็น เข้าใจ ทำให้แจ้ง สัมผัสด้วยปัญญา ชนเหล่านั้นหมดความระแวงสงสัยในข้อนั้นว่า สัทธินทรีย์จนถึงปัญญินทรีย์ ที่บุคคลเจริญ ทำให้มากแล้ว ย่อมหยั่งลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นเบื้องหน้า มีอมตะเป็นที่สุด ปุพพโกฏฐกสูตร จบ จากพระสูตรทั้งหมดที่ได้กล่าวมานี้ ทำให้เรามีความเข้าใจว่า สิ่งใดก็ตามที่เป็นสิ่งที่ถูกต้องถูกธรรม ดำเนินไปตามความพ้นทุกข์ เป็นไปตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เราเป็นผู้มีความเชื่อในบุคคลอื่นด้วยข้อความเหล่านั้นก่อน ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่รู้ไม่เห็น ไม่ได้สัมผัสสิ่งเหล่านั้นได้ด้วยตนเอง ก็ต่อเมื่อใดที่เราเป็นผู้รู้เห็นเข้าใจและสัมผัสสิ่งเหล่านั้นด้วยตนเองแล้ว เราย่อมเป็นผู้ที่หมดความระแวงสงสัยในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย สิ่งเหล่านี้จะทำให้เรามองเห็นชีวิตตามความเป็นจริงว่า เวลาที่เราได้ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้น จากแหล่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจากการอ่านหรือการฟังเทศน์ของครูบาอาจารย์เหล่าใดก็ตาม เราพึงพิจารณาด้วยปัญญาก่อนว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องถูกธรรม เป็นไปตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าหรือเปล่า ซึ่งก็เป็นสิ่งที่จำเป็นที่คนเราจะต้องอาศัยเวลาในการศึกษาค้นคว้าสอบถามกับผู้รู้หรือสอบถามกับกัลยาณมิตรต่างๆ การที่คนเรานั้นจะปลงใจเชื่อว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือถูกธรรมนั้น แท้ที่จริงแล้วบางครั้งก็ดูเหมือนไม่ง่าย แต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินกับความสามารถของคนเรามากเกินไป บุคคลใดก็ตามที่ปฏิบัติธรรมจนถึงที่สุด เหมือนดังเช่นพระสารีบุตรที่เจริญวิปัสสนากรรมฐานจนกระทั่งบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์หมดความโลภความโกรธความหลงหมดแล้ว จึงไม่จำเป็นจะต้องมีความเคลือบแคลงสงสัยในคำกล่าวของบุคคลอื่นบุคคลใดอีกต่อไป